โอ้ สวัสดีครับผม เราตื่นมาเช้าวันถัดไปแล้วเนาะ EP นี้จะเป็น คิดว่านะ EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วฮะ ก็เราเล่นกันมาอย่างยาวนานแล้วเนาะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมที่มาติดตามชมผม เดี๋ยว EP สุดท้ายนี้ผมจะทำสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ นั่นก็คือการเดี๋ยวค่อยไปตอนท้ายคลิปแล้วกันโอเคใช่ครับ นี่ก็เปิดร้านปกติแล้วกันนะฮะเป็นเปิดร้านวันที่ จะเปิดวันสุดท้ายแล้วนะ ก็ ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับผมเราจะเปิดร้านกันวันสุดท้ายแล้วนะ นี้ก็จะได้ไปทำธุรกิจอื่นกันแล้วนะครับผม จากที่เราได้ประสบความสำเร็จในการทำหลาย ๆ อย่างในเกมอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้ว เราพร้อมที่จะทำหาประสบการณ์ใหม่นะฮะในเกมใหม่แล้วนะครับ โอเค วันนี้เป็นวันเปิดร้านวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นก่อนที่ที่นี่จะไม่มีอีกแล้วนะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็ต้องยอมรับกับความจริงเนาะที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ เราไม่สามารถทำสิ่งเดิมๆได้นานสุดหรอกครับหรือทำได้ก็จริงนะฮะ แต่เราต้องหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างเนาะ โอเค แล้วก็ทำความสะอาดร้านนะแบบให้เกลี้ยงนะ ถึงจะมีเศษขยะเหลือบ้างก็ช่างมันนะเอาไม่ใช่ฮะเออโอเค เชิญเชิญ สะอาดร้านนะครับ หมดแล้วหมดแล้วเหลือห้องนี้อยู่ มันเปิดอยู่เนาะโอเค จัดไป ครับเอาไม้กวาดไปเก็บพ่อเชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเข้ามาเล่นได้เลย เดี๋ยวเราจ่ายบิลก่อน โอเค เรียบร้อย บิตคอยเป็นไงบ้างโอ้โหบิตคอยราคาตกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม แต่เรามีตั้ง20เหรียญเลยนะเราขายหมดเลยไหม ไม่ต้องก็ได้มั้งปล่อยไว้นี่แหละ เดี๋ยวเราขายให้ท่านผู้ชมดูสักก้อนหนึ่งแล้วกันนะ หรือว่าเราซื้อบิตคอยที่มันถูกๆดี นี่ผมซื้อ โปรแกรมป้องกันไวรัส ต้องซื้อแล้วฮะ โอเค โอเค ซื้อละ ซื้ออะไรเดียวเนี่ย ลงทุนหน่อยนะลงทุนหน่อย ถึงจะเป็น EP สุดท้ายแล้ว แต่เราก็ลงทุนหน่อย ซื้อนี้มา100เหรียญ ถูกๆเลย100เหรียญ100เหรียญมันก็ถูก100เหรียญ นี่ คือไว้ขายเนี่ยอนาคตเนาะเพราะเราซื้อมาแค่ อะไรนะเหรียญละบาทเองบาท2บาทเอง ประมาณนี้ครับ ซื้อมาตุนไว้นะครับ ใช่ใช่ โอเค ปล่อยก็ให้มันขุดไป เราขายสัก10เหรียญนะ เอาเงินมา ร่ำรวยร่ำรวยนะ จริง เรารอขายตอนมันแพงก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรเรามีเครื่องผลิตบิตคอยน์อยู่แล้วเนาะ จะผลิตมาเมื่อไหร่ก็ตามสบายเลยนะ ใช่เดี๋ยวแป๊บนะอันนี้ยอดรีวิวเราโอ้ 3.48 แล้วเหรอ ทำไมมันลดฮวบขนาดนี้ ไม่เป็นไร โอเคฮะวันนี้ก็เป็นวันเปิดร้านวันสุดท้ายแล้วเนาะก็ ฝากติดตามกันด้วยเนาะ ในโอกาสหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากเข้ามาดูเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับโอ้โห ลูกค้าโอ้โหบังคับเข้าร้านหรือเปล่าครับเนี่ย โดนกดดันจากลูกค้าคนอื่นนะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม เป้าหมายวันนี้เป็น EP สุดท้ายเนาะ ก็ขอมีเงิน100,000ก่อนได้ไหมฮะ ก่อนที่เราจะไปทำสิ่งอย่างว่าเอาไม่เป็นไรฮะสิ่งอย่างว่า ถ้ามันมืดสัก 4-5 ทุ่มแล้วมันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เงินยังไม่ถึง100,000เดี๋ยวเราขายบิตคอยน์ให้มันครบแสนเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเลย ว่าถือไม้ไว้รอดีกว่า โอเค วันนี้หน้าที่เราก็เหมือนเดิมฮะ เคลียร์ร้านเปิดร้านอะไรเสร็จแล้วก็มาเฝ้าร้านเนาะยืนเฝ้าร้าน ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเลยใช่ไหมฮะบริการนายจะได้พักผ่อนแล้วนะนายดีใจไหมเนี่ย นายจะได้แบบไม่มีเงินเดือน ไม่ได้เป็นบริการชื่อดังอีกแล้วนะนายต้องดีใจนะ ส่วนไอ้โจรก็จะต้องดีใจนะที่เราไม่ได้ตีมันแต่วันนี้ขอสักหน่อย ป๊อบบอกผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำเลยจริงๆครับ ไม่ได้ทำจริงๆ ไม่ ผมไม่ได้ทำใครทำไม่รู้ไม่ใช่ผม โอเค แล้วร้านลุงมือสองก็จะไม่มีคนมาซื้อแล้วนะลุงรู้ไหม อ่ะเอาผมซื้อแล้วเอาผมซื้อแล้วผมซื้อแล้ว พัดลมมันเหรอน่าสนใจ วันนี้อากาศเป็นยังไงผมลืมเช็คเลย โอ้ วันนี้อากาศเย็นเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค โอเคไม่มีบิลอะไรต้องจ่าย 80,000แล้วเราจะทำยอดขายถึง100,000หรือเปล่าวันนี้ ก่อนที่เราจะปิดกิจการนี้ไปเริ่มทำกิจการอื่นเนาะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ วันนี้ปิดร้านไวหน่อยครับคุณลูกค้าโอ้โหอาเจียคนนี้ก็ยังเหมือนเดิม วันนี้ผมจะปิดร้านไวหน่อยเนาะ3 ทุ่มผมปิดแล้วนะวันนี้ผมต้อง ไปทำอะไรอย่างว่านะเออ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 ต่อต่อ โอเคครับเชิญเลยครับ โอเคโอเค โอ้ เอาเปล่าเปล่าครับมันจอลายอยู่แล้วผมไม่ได้ตีนะฮะผมไม่ได้ทำเลยแบบนั้นเลยอะนะผมไม่ได้ตีจริงๆ โอเค นี่ก็เชิญเลยครับอาเจ เจเซอร์ม่วง เชิญเลยครับ อ่า เวลาทำการวันสุดท้ายนี่มันช่าง เชิญเลยครับวันนี้ปิดไวหน่อยนะครับ3 ทุ่มปิดแล้วเออเชิญเลยครับ อ่าขอบคุณมากครับพี่โดอ๋อยิ้มเลยยิ้มเลยอ้าวเข้ามาใหม่เลยเหรอฮะเฮ้ยเซฟคุณชอบใช่ไหมพี่โดคุณเข้าร้านใหม่เลย เฮ้ย ขอบคุณมากครับพี่โด อ่า นึกถึงเบอร์7ก็ต้องคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ไอดอลไอดอลเลยไอดอล อ๋อเชิญเลยครับ เชิญเลยเชิญเลย เออตีก่อนออก อะดีมากครับอาเจคนแบบนี้ต้องออกไปจากร้านเรา เออบักเลยนะบักเลยบักเลยทีเดียว โอเคโอเคโอ้โห เขาทำอะไร เชิญเลยครับคุณลูกค้า ก็ใกล้เวลาจะ3 ทุ่มแล้วเนาะไม่ใช่ ใกล้แล้วแหละฮะ ชีวิตวันว่างๆ เอาเปล่าครับผมไม่ได้ตีเอาผมไม่ได้ตีนะครับ ไม่เลยครับไม่ได้ตีเลย มันมาลายอยู่แล้วฮะผมมาลายอยู่แล้ว เจ๊เสื้อเขียวคนนี้ก็เข้าออกร้านซะบ่อยเลยนะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะฮะถึงจะถ้าเดินแปลกๆแต่ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ ทุกคนก็รีบเข้าไปเล่นได้นะฮะก่อนที่ร้านนี้จะปิดตัวแล้วนะ ร้านนี้ใกล้ปิดตัวลงแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะ เจ้าของกิจการคนใหม่แล้วกันนะครับผม ซึ่งร้าน GUANCAFE เราใกล้ปิดเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ เป็นเวลา 4:30แล้วนะครับคุณลูกค้า เชิญเลยครับเชิญเลย บรรยากาศวันสุดท้ายนะครับ ลูกค้าก็ยัง happy นะ happy กับร้านของเรา นะยิ้มยิ้มยิ้มแย้มยิ้มแย้มนะจ๊ะยิ้มแย้ม เชิญเลยครับ โอ้ลูกค้าคนใหม่เข้ามาเพียบ คุณตำรวจเข้ามาเล่นด้วยเหรอครับอาเจ๊เสื้อเขียวอีกแล้วเล่นได้ตามสบายเลย เฮ้ยยอดขายเราจะ100,000แล้วทุกคน อีกแค่500อีกแค่ไม่กี่บาทแล้วครับทุกคนโอ้ว้าว แค่ไม่กี่บาทแล้วครับทุกคน โอ้กินข้าวก่อนแล้วกัน โอเคให้มันหักไม่ลงครับเฮ้ยยอดขายเรา100,000แล้วผมทะลุเป้าแล้วสำหรับวันนี้เนาะปิดร้านเลยเอาไม่ใช่ ที่ผมบอกฮะรอ3 ทุ่มแล้วกันเนาะค่อยปิด นี่เป็นเวลา5 โมงจะครึ่งแล้วฮะ ก็ เป็นไปตามสบายนะครับ ไม่ปิดร้านเนาะ ขอบคุณมากครับผมที่ใช้บริการอ๋อเข้ามาใหม่เลยดูครับโอ้ขอบคุณครับ โอเค บ้างตอนนี้บิตคอย กดปิดนะกดปิด มีโจรไอเด็กหนูขโมยเข้ามาหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม ขอโทษครับคุณลูกค้าเชิญเดินครับ ไม่มีเนาะโอเค เรามาดูบิตคอยของเรากันว่าตอนนี้มันเท่าไหร่7 เหรียญใช่ไหมอุ้ยเยอะแล้วนะ7 เหรียญ7 เหรียญ ก็เก็บไว้นั่นแหละฮะ ใช่ เชิญเลยครับคุณลูกค้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู โอ้พี่ขอโทษนะที่พี่ทำร้ายเองอ่ะเองถึงกับขาเบี้ยวเลยเหรอโอ้พี่ขอโทษนะวันนี้จะไม่มีพี่มาทำแบบนี้อีกแล้วนะไอ้หนู พี่ขอโทษจริงๆพี่ห้ามใจไม่ไหว <laughs> พี่ห้ามใจไม่ไหวจริงๆนะมันเจอหนูเมื่อไหร่พี่อยากตีเมื่อนั้นเลยนะ โมง40นะครับคุณลูกค้าโอ้ เลยครับเชิญเลยครับอยากเล่นอะไรก็เล่นนะครับก่อนที่ร้านนี้จะปิดตัวลงแล้วนะ จะไปเปิดกิจการใหม่แล้วนะซึ่งผมยังไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คอยสคอยนะครับ18เหรียญแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เงินแสนก็ทะลุเป้าหมดแล้วฮะก็เหลือเวลาแค่3 ทุ่มเนาะเราปิดร้านแล้วนะ เชิญครับผมคุณลูกค้า เรายังเปิดอยู่เนาะอีก2 ชั่วโมงครับผมร้านก็จะปิดตัวลงแล้ว ก็รีบเข้าไปใช้งานก่อนที่ร้านจะปิดนะครับ วันนี้ก็จะมาชมเมืองเป็นครั้งสุดท้ายเนาะซึ่ง เรายังไม่เคยชมเลยนะ จริงนะเรายังไม่เคยชมเมืองเลย ว่ามาชมเมืองเลยแล้วกันเนาะ โอเคมีบิลที่ต้องจ่ายไหมเอ่ย โอเค นี่ทุ่ม 40แล้วนะ ก็เหลือเวลาชั่วโมงนึงนะครับ เชิญเข้าไปเล่นได้เลย เป็นบรรยากาศที่น่าคิดถึงเลยเนาะ บรรยากาศที่เราอยู่มากันหลาย EP แล้วด้วยนะ เวลา2 ทุ่มแล้วก็ เล่นกันอย่างทะนุถนอมเลยนะครับร้านจะปิดแล้ว เจเอ๋ย ชอบดูอะไรแบบนี้เหรอฮะ เปิดตั้งแต่วันแรกเนาะ ขอโทษครับที่ผมพูดอะไรไม่ดีผมขอโทษครับ แต่วันแรกก็มีคนมาดูแต่อะไรพวกนี้นะฮะ ถือว่าเป็นสีสัน ซึ่งวันนี้เราก็จะไปดูเปล่าครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ นี่เป็นเวลา2 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาเล่นอีกไม่มากแล้วนะครับ เชิญเข้าไปเล่นได้เลย บรรยากาศหน้าร้านเนาะ เป็นอะไรที่ดี เอาครับวันนี้เรามาสืบข่าวนะฮะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลัง ขอโทษครับที่ผมมาเป็นเด็กเกาะเบาะโอ้โหขอโทษครับ เอาไปได้ลูกค้าผมเดินหนีเลย นี่เป็นเวลา 2 53แล้ว ทุ่ม52 53 54แล้วฮะ55 56 57 58 59 3 ทุ่มแล้วครับผมขออนุญาตปิดร้านแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ใช้บริการ ขอบคุณมากครับ เป็นอะไรที่ดีนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงวันนี้ ซึ่งคอมผมก็ยังปิดไม่เป็นเหมือนเดิม โอเค ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร สรุปยอดรวมแล้วก็มีเหรียญบิตคอยน์ประมาณ 19 เหรียญเนาะ จริงก็มี 20-30 แล้วแหละแต่ผมเอาไปขายก่อนเนาะ ใช่ เงินก็มีประมาณ120,000ละตอนนี้120,000แล้วครับ โอเค เราบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปิดไฟอะไรพวกนี้แล้วก็ไปชมเมืองกันวันสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรเสียงอะไร โอเค ขอปิดไฟห้องนี้ก่อนแล้วกัน ปิดไฟห้องนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ปิดไฟห้องนี้ด้วย โอเคมันเหลืออีกจุดหนึ่งใช่ไหมอ๋อตรงนี้ โอเค อีกจุดหนึ่ง โอเค ตรงนี้จุดหนึ่ง ด้านล่างก็จะมีตรง นี้เนาะ อ๋อตรงนี้ ต้องปีนคอมหน่อยนะครับ ไปฮะ เจอปัญหาแล้วฮะลงยังไงโอเคลงได้แล้ว ตรงนี้ล่ะปิดยังไง ปิดยังไงล่ะครับนี่ มันอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าช่างมัน วางปิด ปิดยังไงไม่รู้ เป็นว่าปิดเท่าที่ปิดได้แล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้ โอเค ปิดแล้วแหละ ก็ ปิดเลย ปิดยังไงไม่รู้ช่างมันละก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดเลย ปิดตรงนี้ด้วย ก็ปิด โอเค ปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด สุดท้ายแล้ว ขอบคุณมากครับผมคุณเชฟถึงผมจะเคยใช้งานคุณแค่รอบเดียวแต่ก็ขอบคุณมากครับวันนี้คุณกลับบ้านไปพักผ่อนได้เลยครับ อย่างนี้แหละ คุณบริการก็เช่นกันครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมไม่ใช่แค่วันนี้ครับผมขอบคุณที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะวันนี้ก็ให้คุณไปพักผ่อน ใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้เลยครับ ร้าน GUANCAFE แล้วก็ปิดตัวลงแล้วนะครับผม ถึงจะมีป้ายติดว่า Open แต่ตรงนี้มีคำว่าไม่ปิดไม่เปิดนะไม่เป็นไรช่าง นี่ก็ชมเมืองเนาะอันนี้ก็จะเป็นร้านขายคอมนะครับผม ขายคอมมือสองไม่ใช่อุปกรณ์ไอทีเนี่ยนะฮะมือสองเนาะ ก็จะเป็นร้านอาหารเจ้าโปรดของผมนะฮะ เพราะมีร้านเดียวใช่เจ้าโปรดเลย ก็เดินมาอีกนิดอีกหน่อยนะครับผมวิ่งมาเมื่อกี้ เป็นคุณลุงขายบิตคอยน์นะครับผมขายธาตุมืดนะอยู่แปลกๆถ้ำๆมองๆอยู่คนเดียวนะ ใครสนใจก็มาซื้อได้นะครับผม ตรงนี้ก็ไปไม่เคยมาเหมือนกันนะตรงนี้ มีซอกด้วยเหรอ ตายแล้วนะ โอเค ก็เดินเล่นนะเดินเล่น ว่าเป็นอะไรที่สวยงามเลยนะตรงนี้มีให้ไปเหรอ ทานเหมือนเดิมเนาะ ก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าเป็นซอยที่ดีนะ นี่ทำออกมาได้ดีเลยครับ อันนี้เดินไปทะลุไหนเอ่ย โอเค อ๋อ แล้วมันก็ถึงเวลาของเราแล้วสินะท่านผู้ชมทุกคน ผมจะเปิดพาท่านผู้ชมทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันที่ร้านนี้เลยแล้วกันนะครับ เอ้ยมันก็มืดมืดค่ำๆดึกๆแล้วสินะ เอ้ยขอใช้บริการหน่อยละกันนะ เราเลือกน้องผู้หญิงได้ เออ ใครที่แบบเจ๋วๆบ้างครับแถวนี้ นี่ผู้หญิงผมชมพูนี่เลย มา เดินเดินไปไหนให้ผมเดินตามเหรอครับอ๋อเดินได้เลยครับได้เลย ผมเดินไปไหนแล้วครับโอ้โห โอ้ มันไม่รู้ว่าเชิญได้กี่คนนะแบบ แต่คนเดียว เขาพาเราไปไหนฮะ เออ เขาพาเราไปไหน อะไรเหรอครับ ให้ผมนั่งเหรอครับโอ้โห นี่มันอะไรกันโอ้โห เนี่ยดูน้องเขาลำไปฮะวันนี้ มันจะติดเลทไหม อืม โอ้โห โอ้พุทจับพุทโอ้พุทจับพุทเอาไม่ใช่ โอ้โหเอาผมว่าพอเพียงเท่านี้ดีกว่าฮะเอาขอบคุณมากครับผม อ๋อผมว่าผมไม่บอกอะไรกับประมาณนี้เท่าไหร่เอาไปดีกว่า อ๋ออ๋อ ร้านก็มีประมาณนี้เนาะ ในเกมInternet Cafe Simulator ก็มีประมาณนี้เอ้ยมีห้องน้ำด้วยเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้แน่นี่ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วฮะไม่ไหวเลยไม่ไหวละ อ๋อไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ละ อ๋อของเราต้องเออไปดีกว่าอ๋อล้างมือล้างมือสักหน่อยอ๋อล้างไม่ได้ดีกว่า ผม วันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะก็ ขอบคุณที่รับชมกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ไม่ว่าผมจะทำธุรกิจอะไรภายในอนาคตนะครับก็ฝากติดตามด้วยเนาะ ผมบอกเลยว่ารับรองเลยฮะต้องสนุกแน่นอนนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย